นะ
นับสามโอ๊ย
เอาแล้วครับ น้องแตงโมคิดว่าผม
เดราโกแต่งตัวมาดแมนนุ่นปานเดราโกสิบหูปาโทคือคักแท้น้องอายฉันบ่อยากอายตอนเขานำผู้สาวฉันบ่อยากอายตอนเขานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้องโอ้
เฮ้ย ลืม ผมเห็นน่ะ
โอ้ละนาย
สีส้มเลย
อ้าว
องค์หญิง
โอ้โอ้ลืมสิบลืมหูสิบโอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบหูสิบหูสิบหู
อันนี้ลืมเนื้อ
เฮ้ย
สิบโอ้
ลืมยัง
โอ้ละนายลืมลืมลืมหูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 
องค์หญิง
เอา
น่าจะลืมพูดลืมลืมดูเนื้อด้วย
เฮ้ย
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวมาแมนหุ่นปานดาราโก
องค์หญิงกลับไปก่อนไม่ค่ะ
บ่หูปาโทคือข้าแท้น้ออายฉันบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวฉันบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวเกงในสีขาวคือเป็นทายแท้น้อลบเลย
กลับไปก่อน
โอ้ย ถ้าหากว่าไม่ล้มเองคงจะไม่มีใครห้าม
องค์หญิงลุกมาก่อนไม่ค่ะเดี๋ยว
สิงแก้วทำไมทำกับหญิงแบบนี้
ร้องเพลงกระหม่อมฉันไม่มั่นใจเลยเนี่ย
สิงแก้
องค์หญิงทำแบบนี้ไม่เหมาะนะพี่ค่ะ
ว
กระหม่อมฉันเชื่อแล้วว่าองค์หญิงรักกระหม่อมฉันจริงๆแต่ว่าถ้าองค์หญิงรักกระหม่อมฉัน ต้องทำตามที่กระหม่อมฉันบอกและถ้าองค์หญิงทำได้นะกระหม่อมฉันจะยอมเปิดใจ เป็นแฟนกับองค์หญิงเลยพี่ค่ะ
ให้หญิงทำอะไรหรอ
หลับตาและนับหนึ่งถึงสามช้าๆพี่ค่ะ ถ้าองค์หญิงทำได้นะกระหม่อมฉันจะให้หอมแก้มสองข้างเลย
ผมแก้มเลยเหรอ อุ้ยแค่หลับตาสบายมากไปเลย
แต่ว่า
ได้
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นองค์หญิงห้ามลืมตาเด็ดขาด
ไม่ลืมเด็ดขาด
งั้นเริ่มเลยพี่ค่ะ
ผมแก้มลงไป ตาตึงใจไม่หอมแก้ม ไฟฝันไฟฝันไฟฝันหลับตาแล้วนะ หลับตาแล้วนะ หญิงนับแล้วนะ
พี่ค่ะ
นับหนึ่ง
ไอ้ เพิ่งจะหนึ่งมึงเอง
ไปเลยเปล่า
พอ
กูได้ยินเป็นสามแล้วว่ะ
ตื่นเต้น
สบายใจ
ตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นตื่นเต้นนับแล้วนะ นับ สอง
ไอ้ เพิ่งจะสอง
ได้เจบนปู่แล้ว
อืม
ยิงนับแล้วนะ
มึงจะเป่าหอยอะไรไหน
ยิงนับแล้วนะ
นะ
นับ สาม โอ๊ย
เอาแล้วครับ น้องแตงโมคิดว่าผู้ชายคนนี้ คือพระเอกศรรามที่ไหนได้เป็นน้องเต๋าไม่น่าเมื่อเย็นที่น้องเต๋ามาถึงบอกลุงป๊อกคืนนี้เรื่องอะไรเนี่ยบอกไผ่แตกกอดีลุงเรื่องนี้โอ้ อ๋อชอบมีฉากนี้เองนี่วะโอ้ โอ้โห
สิงแก้วสิงแก้ว
โอ้